โอ้ยใส่เกิบว่าถึงท่าพี่น้องบ้านนี้โอ้ยเฝ้าหลาย สวัสดีพี่น้องครับ เดี๋ยวแม่จะเขายังว่ากัน เห็นตะยางสวนไวๆผู้ใดนอนนี่เนาะโอ้อีพอแล้วเห็นยัง สวัสดี สวัสดียายเวอร์ครับผม
ฮะไม่ใช่เบิร์ดตัว
ผู้ใดที่ผู้เราคือจอย
ผู้รู้รถคน
ที่ ถ้าพี่น้องมาส่ง อีหลา ขึ้นรถขึ้นล่าตัวบันโอ้ยมีการใจมา จอบแล้ว สวัสดีคุณพ่อครับ แสนหรือยัง รุ่นแสนรุ่นแสนซับอีพอได้เลยนี่
เกือบเก้า
เก้าแล้วบ่แต่เก้าแล้ว เอาอีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่ง <laughs> เป็นกำลังใจให้คุณพ่ออีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครบแสนคนติดตาม ช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋ง คุณพ่อคุณแม่
ดีใจนะเด้อ ดีใจว่าจะได้ลงในกลุ่มความฮอต
เมียปอโลดในโลกในกลุ่มฮอตเด้
ฮอตไลน์
หมุนเขาซะก่อน
ตอนนี้ FC ขับมาเบิ่งช่องคู่ปอเหมือนครับช่องอื่นตายเรียบครับ
เพราะว่าเราโหลดได้ผู้เดียวบ่
เน็ตเราโดด
โอ้ย แล้วใส่เน็ตตายอหย่างนี่ยี่ห้ออหย่างนี่
เน็ตตาไก่
โอ้ย ไปตะจกตาไปตะจิกเก่งเนาะ
ต้องข่อยตายแต่ตายแต่ใบายสอง
คุณหมอได้นั่น
ไปย่างอ้อมงานเขาจังสิได้คืน
เราก็บอกกันนะว่ามันอยู่กงใหม่กงใหญ่ยัง
เรามาใส่ไวไฟวัดเป็นบ่นี่
ใช้ไฟวัดเป็นโทรที่หากิน
นี่บัน
มันก็บ่ปากว่า
ผู้หลาย
ปากบ่บอก
นี่เราเพิ่นกินยาแล้วเพิ่นก็มาล้างหูดัง
ได้ยังเลย
ก็ไม่เป็นหวัดนะครับ
ล้างดังมันแล้วล้างดังมัน
แน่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 โอ้นั่นก็ลูกค้าเขากองจองหลดนั่นแน่แน่ เอาคือหอมกัน
แต่เราก็ถือปิดช่องเด้อพี่ปอเจ้านั่นระวังเด้อ
อันที่8บวกกันเอง
แล้วเบิ่งกันเจ้าของกำลังยอดวิวดีๆสิมาถือปิดช่องย้อน
เยอะ
เนี่ยลึกๆพะนะ
เนี่ยเขาเลิกๆแล้วเราทำพวดเลย
รุ่นเป็นรุ่นมาเนี่ยเอ้า
เหยียดแรงๆพวดเลย
แม่หน่อยไปใส่แม่หน่อย ว่าแม่หน่อยแม่หน่อยมาบ่ครับ
ยีด อืด
200 กิโลเกือบสาม
เพิ่นถือเลขตัวพ่อ พระเอกวัดบ่เป็นแปะล้านบ่ถือเลข8-9 แสนพุ่นน่ะเมื่อคืนนี่บ่แม่นบ่
เอ้ยเมื่อคืนนี่บ่
แม่นเลขลาวหรือเลขอีหยังเลขหยังเราถือรายการ
เพื่อนถือสามตัวครับ
เลขลาว
800,000
800,000
ผู้ใดคือ
พระเอกวัด
รถหยังรถคันนี้บ่
เจ้าของรถบ่หัวนี่แต่ว่า
พระเอกแม่นั่นแหล้ว
ถึงสามตัว
แม่ไม่ถึงสามตัว
พระเอกวัดศิวดลแม่นั่นแหล้ว
เงิน800,000ก็ถือว่าวันเดียว
สวรรค์บ่แม่ ถามข่าวบ่กันนั่นน่ะ
เออ
โชคหมานสอนเนาะมันซื้อจั่งใดจั่งถูกฮึ
เอ้ยคนเฮาดวงดีไปขี่กับพ่อเห็นจังว่าเนาะ
แม่นบ่พ่อ
ผู้ใดคือว่าจะไปถือพอสามตัวเลย
หนึ่งในล้านเนาะ
มันออกตัวไหนเลขวะ
เลขที่มันจะหมุนจั่งใดมาออกคือเราซื้อแล้ว
9 8 กับ 7 2 9 2 7
2 7 9 2 7
พู้นน่ะ
คอยซื้องวด รอบที่แล้วเจ๊ต้องไปออกข้างหน้าอู้ยอม
อาจจะบ่ได้
ขาดทุกอะไร
ข้าสิหมานไปขี่กับพ่อเฮ็ด
แมน
ข้าสิบ่หมานเด้ซั้นเก็บเห็ดพ้อขี้
พ่อขี่กองถ้าซุปเปอร์แมนเนี่ยเป็นคือป้าหนาดกับเป็นพ่อขี่
ติ
ก่อน
อยู่ในอัน
เย็ดก่อน
เจ๊ก่อน
ผู้ใดล่ะ
อยู่ในไตเวทีเหรอ
พูนก็บ่พ้อบ่ผู้สิบ่หมานก็ไปพ้อซ้ำ
ว่า
สู้เขาสู้เขาสวนดัง
น้องหน่อยโอ้ย
โอ้ยน้องใหม่มาแล้วติ
น้องหน่อย
แล้วคุณเด็ดนี่อย่างมาก
น้อง
แล้วเด็ดนี่
เราขาวเหรอ
จ้า
โอ้ย
นี่น้องหน่อยได้ยาสู้กำลังมาแล้วบัดนี้แม่หน่อย
เด็ดนี่อย่างมากอยากสู้กำลังก็เนี่ย
ที่ไหนกันปวด
อันน้องหน่อยที่เราขาวแต่น้อง
น้ำเพิงบ่แม่
น้ำเพิงคืออัน
น้ำเพิ่ง
ยาว
โอ้น้ำเพิง
นี่ยัง
คือแปลงขาย แปลว่าซิมแล้วด้วยนี่ตลาดออกแล้ว
น้ำเพิงเปิดฝาจ้า
น้ำเพิ่งที่รีบอ่ะ
น้ำเพิงฟ้าเขียว
เออโมเมนต์เราอัน
น้ำเพิงได้นี่
ยังเกาะ เรายังเกาะสุราข้าวหอมเปิดฝา
ยม เอาสรุปแล้วเป็นน้ำเพิ่งไม่น้ำเรา
น้ำเพิง
น้ำเพิงจ้า
น้ำเพิง
เอาใส่ขวดน้ำเพิงแท้แต่ว่าราคา
กินแล้วเสียงดี
เอาเป็นหยังคือเฮ็ดจอๆอยู่จังซั่น
100 กว่าบาท
กินแล้วเสียงดีกินแล้วเสียงคือจิ้งหรีด
เป็นตลาดเป็นตะเมื่อยเป็นตะมอย
ครับ
เสียงแบบได้จิ้งหรีดแม่ฮ้อง
ล่ะ
ไข่ก็
ให้ฟังมาว่า แหลมปี๊ดเลยติ
บาดอ่อนซ้อนน้ำผู้ถือหวยนี่ดอกเลขลาวหรือหวยลาวแหม่
เออ
บ่ต้องเว้ามากแม่หอบมือแล้ว
หวยไทยก็ได้
มื้อแลงเพิ่นสิจัดอยู่
หวยไทยก็6-7 แสน
จัด
เพิ่นสิเลี้ยงน้ำอยู่มื้อแลง้
โอ
ก็เป็นตะเลี้ยงอยู่เด้เนาะ
โอ้ย
เออ
เลี้ยงแม่มัน30,000พุ่นแล้ว
จิบจ้อยเนาะ
เออ
เออ
จิบใจแม่
เอาไปเลยหมื่นละหมื่นพุ่นละข่อย
แม่นอีหลีโอ้สั่งบ่ให้อั่น
เอ้าอีหลี ทางบอยคอยถือขึ้นมาเลย
สั่งบ่ให้จังการใช้นี่ถูกเนาะ
เหมา
คอยเลี้ยงเป็นอาทิตย์พุ่นแล้ว
เหมาสี่กะเลยเนาะคืนหนึ่งเนาะ
เออ เช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็น
เช้าแลงกลางคืนเช้าอีกรอบหนึ่ง
สามตัวตรง 800,000พะนะ
พู้นน่ะ
อย่าเป็นแปรล้านเลย
แปะพู้นแหล้วแม่
เออ พอเขาประชุมมันห้องไหว้ว่า
ซื้อจั่งใด
เพิ่
มันสร้างตาย
นบ่ได้ฝัน
ซื้อเท่าใดจั่งสิถูกรึแม่ได้800,000 นี่
ไปคำชะโนด
ไปคำชะโนด
เพิ่นเห็นอันเขาอันในเนี่ยมัน927
ไปคำชะโนดเราเลยไปอั่นเห็นอยู่ต้นหมักเดือต้น
อืม
เออ
ใหญ่ๆหั่น
นั่นแหละ
อ๋อ
เพิ่นเห็นเป็นโตเลยบ่ได้ฝันบ่ได้หยัง
927
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิถูกรึซื้อเท่าใดจั่งสิถูกได้ปานนั้น
ดวงเพิ่นแหม
บ่ซื้อเท่าใดแม่จั่งสิได้ปานนั้น
เอ้ากับเพิ่นเคยซื้อเคยถูกเด้นั่น วัดภูกระดึงเพิ่น
จำนวนเงินซื้อเท่าใด
ตอนนั้นแห่งแบบเป็นล้านพุ่นเนาะ
เคยซื้อเคยถูก
อืม
แล้วถูกสามตัวตรงมันก็ได้หลายต่อลูก
แม่น
สามตัวตรงนะ
แม่นโอ้มันก็คูณหลายเนาะ
นางไปเห็นอยู่ต้นเดือนางไม่ได้ฝันได้ไม่ได้อะไรแล้ว FC นะ
ปูไห้ปูไห้
FC นางก็ถูกด้วย
เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะ
ปู่คำชะโนดนางเคยถูก
ปูไห้
กับอันปู่คำชะโนด
อ๋อโชคเพิ่นหมาน
นางเคยได้ คือดวงนางได้ทั้งนี้
ดวง ดวง
แม่นแม่นแม่น
ดวงผู้หญิง
ผู้ดวงหมาน
ไปแข่ง
ถ้าถือดูความเด้
ทางนี้
ดวงแข่งวาสนาแข่งบ่ได้
บ่ได้แล้วแม่
แม่นเฮาไป
ถ้าถือดูความ
ผู้ลางคนเหงื่อบ่ออกก็บ่ได้เงินแหล้วเนาะ
เออแม่นไปคันดวงบ่มีก็บ่ได้บ่ได้คือเก่า
นี่ เรื่องออกยังไงเงินเลย
แม่น
นั่นอย่าง
ฮะ
เจ้าของผลงานเพลง
มึงกับบริเวณเงี้ยไง
ยังตาย
ไปถ่ายอยู่เมื่อคืน
เออ
ขี่แตก
โอ้ยโอ้ยสะพอจอยลงแล้วนี่จอย
ท้องเสีย จอยเอกจอยนี่เด็ก
ไม่ยังไป
ไม่จอยแบบนี้บ่แม่นสิแม่นแล้วบ่
มา ไพ่กับโปงกับลูกสาว
ก็เตรียมซ่องอ่ะ
เตียน
เมื่อเรายังไงนี้
ซ่องหยัง
วัด
ขึ้นบ้านใหม่
วัด
เออขึ้นบ้านใหม่เฮ็ดเรือนใหม่ซั่นดอก
มันไม่ก็โลแล้วอยู่เว้ย
เออ
เพราะว่ามันเรนแล้วติดไพ่กับโปงไปไหนไปก็เห็นว่างกับเสือ
บัตรถาด บัตรถาด
บ่ล่ะโอ้ยเว้าไปทั่ว จะไปอยู่บ้านเสาเดี่ยวจั่งใดล่ะ
โอ้ยเห็นมีความโศกพี่ชัยเด้อปูเอ้ย
เป็นในกันท่านคู่นั่นก็ได้เลย
ไปอ่ะก็เสียหลายแท้
ว่าลูกสองหลอดพอแล้วสองหลอดพอแล้ว
พอแล้วจะเฮ็ดหลายมันเสีย จมูกมันจะพังเลย
จมูกมันเสียนั่นเด้มันสิ
นี่ต้องถามคุณหมอนี่
มันจะอักเสบนะ
มันจะอักเสบนะอย่าทำบ่อย
เราทำทุกวัน
ต้องได้ล้างทุกวันเลยเหรอ
ล้างทุกวัน
บ่มันถ้ามีเจอฝุ่นเจอแล้วเฮ็ดทุกวันได้เฮ็ดทุกมื้อ
แต่ว่า เมื่อละหลอดละพืชตั้งนี่ก็พอ
แม่นแต่ว่าบ่ต้องเฮ็ดซ้ำหลายรอบ เดี๋ยวมันจะ อักเสบ
อันนี้มือละขวด
<laughs>
เฮ็ดหลายบริตัวลูก
น้ำตาแตกแล้วนะ
โพรงจมูกมันจะอักเสบ
เฮ็ดล้างมื้อละรอบเอา
เปลี่ยนจมูกใหม่นะนี่
เสริมใหม่เหรอ
เปลี่ยนจมูกใหม่นะนี่
เสริมดังใหม่
เสริมดั้งใหม่นะนี่
แม่รู้แล้วมันสกปรกหน่อยพ่อ
<laughs>
ล่างอัน
ไม่ใช่
เอียงก็ล่างน้ำ
มันสกปรก
เป็นหวัดประมาณนี้
ของพ่อเอก
โอ้ปัญหาหม้องถิ่มขยะ
ของเราเอกรัตนบุรีสีดบ่เขาเลย
ผู้ใด คือว่าจั่งซั้นดังอั้นติ
ต้องตันแห้งโพด
<laughs>
เสียมสอบเสียมสอบอย่างเดียว
ซัวคืองัวน้อยนี่บ่
เสียมสอบก็สวัสดิ์ สวัสดิ์
อิหยังของงัวน้อยออกใหม่บ่เขาเอาเสียมซัว
แบ แบ เออ
ไสล่ะ
อ้าวช่วยแล้ว เออใช่ล่ะ อะไรเสื้อคู่
ปลาล่างเป็น
ไหน แม
อ่ืม
งานข่าวละเสือคู่ แม่
งานเข้าแล้ว
จังไหน
นัดกันใส่ได้นี่
คู่
จัง
เดี๋ยว
พูดไปเลย
ไหน
นัดกันใส่ได้นี่
คืออะไรอ่ะ
คู่พ่อลูก
เออ แสดงว่าคุยกันทางเฟซแน่นอนเลยนี่
ไอ้แกเสือ
ครับ
อะไรคืออะไร
แย่แย่
พ่อเอกเนี่ยพ่อธรรมดา
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
หาเรื่องอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้ว
เฮ้ย พอก็สังเกตเลย
เออ
สังเกตไงล่ะก็ต้องมาสังเกต
เออ
อืม
ก็ไม่ได้สังเกตด้วยกัน
เพิ่นซ้อมดีๆเด้เพิ่นนักวิทยาศาสตร์นี่สังเกตดีๆนี่
ไปใกล้ๆโอ้ยไปไกลแล้ว
เอาพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเดินทาง ต่อก่อนนะครับไปพ้อกันมื้อแลงที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องเดินทางไกลอีกมื้อหนึ่งครับ